แต่งหน้ากลบรอยช้ำกัน ตอนนี้ตาข้างซ้ายช้ำมากนะ วันนี้ได้ item ใหม่มา มาลองกัน เธอต้องการอะไร ออกไปเดี๋ยวนี้เลย เซรั่ม คือเขาอะออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาใช่ป่ะ แล้วแบบหน้าเขาเป็นแบบนี้ทำวิดีโอโปรโมทไม่ได้เลยนะคะก็เลยยังไม่ได้โปรโมทเลยอะทุกคน แค่ใส่ไว้ในตะกร้า TikTok นะคะของช่อง ก็เลยจะหาวิธีกลบรอยช้ำ นี่ product ใหม่รสช็อกโกแลตดูไบ นี่เราโปรโมทกันที่แบบหน้าเราเป็นอย่างนี้ ไม่เคยเห็นใครทำตัวนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตพิสตาชิโอ คือตัวเนี้ยเขานำเข้าช็อกโกแลตเองเลยนะทุกคน ก็คือเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยเลย แล้วเขากินแล้วแบบใช่เลยอันนี้คือช็อกโกแลตดูไบมาก ตอนแรกอะทางโรงงานบอกเขาว่าทุนจะสูงนะ เขาบอกให้เขาเอาไปใช้ช็อกโกแลตตัวแบบตัวทั่วไปไหม เขาลองแล้วทุกคน มันไม่เหมือนช็อกโกแลตดูไบเท่าอันนี้ ไปลองเถอะอร่อยจริงๆทุกคน Teen Shake ช็อกโกแลตดูไบ flavor เจ้าแรกในไทย ต่อด้วยครีมลดรอยช้ำของเกาหลีนะคะ จริงๆตอนแรกเขาเครียดมากเลยทุกคน หน้าเขาเป็นแบบเนี้ยแล้วเขาจะแบบโปรโมทสินค้าตัวเองได้ไหมนะ แล้วก็ตามด้วยครีม มันหอมกุหลาบมากเลยตอนทา ตอนกลับมาบ้านใช่ปะทีมงานเห็นเขาครั้งแรกนะก็ถามเลยว่าเขาไปโดนใครต่อยมาเนี่ย <laughs> เตรียมหน้าเสร็จแล้ว เราจะมาลงรองพื้นก่อนนะว่ามิดไหม แต่เขาว่าไม่มิดหรอกเพราะเขาลองมาแล้ว เราจะมาลงสิ่งที่เขาบอกว่ามันจะช่วยกลบรอยนะ ก็คือ corrector สีแซลมอน เขาบอกว่าสีส้มมันจะไปกลบสีม่วง ทุกคนมันหายไปเลย ใช้ชีวิตได้แล้ว แต่เขายังแต่งหน้าเยอะๆไม่ได้นะ จะได้บางๆ เพราะว่ามันยังช้ำอยู่ทั้งหน้าเลย ไม่สบายเหรอ อ้าว ไปหาหมอไหม ก็พาไป เป็นคนแบบไม่ยอมไปหาหมอนะ ดื้อมากอะไรหกในกระเป๋าเครื่องสำอางเขาแน่ไม่เจอแล้วต้องเป็นหาอันนี้ทุกคนก็คือได้แค่แก้มกับปากสีน่ารักมากอ่ะโกโกวาไปแต่งตัวก่อน สวยมาก แล้วทุกคนพร้อมออกไปข้างนอกแล้ว บอกเลยว่าเนียนมาก โอปป้า Ajumma Nammy มอช็อกโกแลตดูไบ plant-based เป็นช็อกโกแลตพิสตาชิโอ ลองย่างอร่อยมาก